ท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพจจ้า มื้อนี้กับวันที่เจ็ดพฤษภาหกสามทีนี้จะมาอันมาเบิงพามาเบิงการสานขาสานขาว่าซั่นสานเป ระดับขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้เพิ่นผ่าแล้วผ่าแล้วเอาไปเผา เผาไผ่เพิ่นว่ามันจะกันมอสกัดมอสกิน
เมื่อเมื่อวานนี่เอาไปจะ
เผาไม้เผาไผ่เรียบร้อยแล้ว เอามาโยงใส่นี้ไหมบอกมานี้ใส่กอมะม่วง แล้วก็จัดขยายออกแล้วก็สาน
แม่แม่เลยบอกพ่อ
อันนี้คือขั้นตอนการสานเปค่ะ
เองแล้วว่าหันพ่อ
สานเปนอน
เจ้าผมว่าแล้วว่าสันละว่า
เอาไปผูกใต้ต้นไม้ อันนี้เปไม้นะคะไม่ใช่เปผ่า เปไม้
เขาโทรมารู้
สานด้วยไม้
คำพ่อแม่บ่บอกเขามันใช่สิมา
สานด้วยไม้อ่ะแล้วจะแจงออกบ่มันจะแจงออก จะแจงออกแล้ว
มาก็แล้วแต่แล้วบ่ฮู้จัก
เอาไปเผาไม้เนาะอันขี้มอขี้แมสก็ตายไปแล้วเนาะมันห้องมากินแล้วเนาะมันขิวเนาะคนอันคนสานกะแข็งแรงละกินข้าวแซ่บนอนรับละ หลังจากไปนอนโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลจะจังมือตัว
สองคือ
สองคืน <laughs> สองคืนเมื่อยคนละเป็นโรคอันเป็นอย่างน้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมปอด
น้ำท่วมปอด
อันหลานนี่เลยสิให้ว่า
วันนี้มาอันมาห้องงานกะแข็งแรงแล้วกินข้าวแซ่บละนอนรับแล้วสั่นทำงานต่อละเริ่มสานเปละสานเปแล้วก็สานขาสานขาแล้วก็สานเป
แม่มันบ่ได้มีอีมีนบ่ได้มาอยู่
เพื่อเสียนะนะแจงออกมันบ่เนี่ยโอ้แจงออกแจงออกจากกัน ดึงออกจากกัน ดึงออกจากกันเหยียบบ่เหยียบบ่เหยียบบ่
นี่หักกะยามัน
เดี๋ยวเขาเหยียบ
ยาเขา
อ๋อ
อันความใดใด
ดึงออกแจงออกดิ
อ่า
โอ้แจงมาสิเนาะแต่ก่อนเห็นแต่เห็นแต่สานนะไม่ได้เห็นขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่มาเอามาเบียดให้มัน
เออเผาไฟปีน
ดังไฟ
เออ
เผาเผาอัน
เผาให้มันอ่อน
ให้มันอ่อนดิ
อืม
แล้วก็บ่ให้อันมอสกัดพร้อมมอสกินพร้อมโอ้เผาไฟเดี๋ยวอ่อนคำมันติ๋วมาให้เนาะคำติ๋วมันเนาะ
หาได้เอาผ้าได้เอาผู้เขามาดิ เขาไม่บอกเองก็บ่จักนะเขาได้ของเขาเฮ็ดอยู่เนาะถ้าเฮาเฮ็ด
โอ้ เบ็ดประสันอ่อนติ
อืม
โอ้
เออ
มีแต่ติวเอาไปเผาไผ่แล้วอ่อน
คำบ่เผาไผ่คำบ่เผาไผ่เออบ่ได้นะ
บ่เผาไผ่บ่อ่อนติ
บ่อ่อน
โอ้
มันสิแข็ง
โอ้
บ่บ่ได้เข้าเลยบ่ได้เข้านำพ่อเองก็บ่ได้เข้า
โอ้
มีแต่พ่อผู้เดียวจริงไปแม่ไปหยะซอยพ่อแม่
เนี่ยก็เป็นเอียง
เอยกหยะแคมมันแหละแคมให้นะให้พ่อดึงดึงออกออกให้มันกว้าง
เนี่ยดึงออกให้มันมันให้มันห่างอะค่ะ
เนี่ยจังเลย
ดึงออกให้มันห่างกันนะคะ ห่างห่างกันแล้วจังอันจังอันสาน
เออดึงออกแคมมันหา บักซุกคำบักซุกอยู่บักซุกก็เอ็ดนำเลย ไปอากาศพุ่นน่ะ
อันนี้จ้ะหนึ่ง
สิไปเอ็ดใบขับขี่มื้อใบ
โอ้ตัวนี้มันอยู่
มันอยู่
ขับขี่
โอ้ตัวนี้มันอยู่
ทางใน
เฮ้ย
ข้างกรอบตัวนี้
ปะค่าโลกอันนี้แล้วมันไปบ่ได้
เออ ดึงให้มันออกมา
ใบขับขี่เบิดกะโลกอันนี้ก็ตึกมาใส่กัน
ดึงให้มันออกมาอันเฮียงกันดิ
เออ
ดึงออกมาให้มันเฮียงกัน
ตัวนี้มันตีนมันบ่
ไปเบิดเลย สูมันแม่นเอาไปเบิดเห็นไอ้ยังไงฉันสูมึงยังได้เงินนั่น
แต่ก็มันปีน นั่นดิ
ต่อไปอีกมันก็บ่ได้เฮ็ดแล้วว่ะ
อันนี้มันเลี้ยงกันเลยดิ
ปีนดิ
สูไปเบิดแล้วเด้จ้ะ
ก็เลี้ยงละค่ะดิ
กระเป๋าอยู่นะหันเนาะคำตัวซื้อไปเอ็ดปีเนาะพี่พายเผา
มันสีมันเขาแบบนี้
เลี้ยงละยังยังตัวนี้ยังตัวนี้
แล้วก็ห่างลูกเบาลูกเบาเลย
ยังตัวนี้
เฮ้ยเว้าอุ่นใจเนี่ย
โอ้ยหมดกัดแล้วนี่หมดไม่ใส่แล้ว
เขาหน้าปัก
หมดกัด
นี่ไป
พ่อหันให้พ่อหันสองพัน
โอ้เดี๋ยวปีนได้ละ
อ่า
ได้แล้วได้แล้วเลี้ยงแล้ว
แล้วมันเลี้ยงแล้วบ่โอ้มันเลี้ยงกันแล้วบ่
เลี้ยงแล้ว
บ่ได้ตัวนี้อยู่นอกพี่
ตัวนี้อยู่นอก
ฮะ อยู่น้องหมูพี่
ซื้อก็ได้
โอ้
ความหน้าใส่เฮ็ด
โอ้อยู่น้องหมู
หน้าปีก็บ่ได้จักต้นบ่ได้มาเฮ็ด
อืม โอ้เดี๋ยวสั่นได้แล้วเลี้ยงกันละ
หน้าปังก็บ่ได้เฮ็ด
เลี้ยงแล้ว
กับเอ็ดหน้าปังหาคำมันอยู่กรุงเทพ
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
พ่ออันนี้เลยเฮ้ยเบะอันพ่ออันนั้นเอ็ดหน้าปังก็บ่เออมันใครเข้ามันปุ๊บก็บ่
เลี้ยงแล้ว
มือดำเลย
เพราะว่าลูก
<laughs> ไผ่ไผ่
ซอย
เอาไปเผาไผ่
เออแม่แล้วว่าคือหา
เผาไผ่
แม่ก็เว้าอยู่ไหนว่าหามันไป
วันนี้ก็ขยายออกนะขยายเครื่องกว้างเครื่องกลางนะ
หน้าปังบ่ได้พอต้น
สอดไปสิสอดขยายออก
เขาจะว่าผัวบ่ดีแม่บ่ดีบ่จะฮุบหนู
เออ สอดขยาย
เด็กคนละแม่เขาพ่อกับแม่มาอีก ข้างหน้า
ถอดหมวก
ห่วย
ขยายออก
ตอนยามได้อยู่บ่
ตักสารได้นะ มันจังบ่มันจังบ่อีบกันเนาะ
อืม
ตัวนี้คือคักแท้
เงินเดือนผัวออก
เอาไปเผาไผ่เราคือเขียวอมทอมอยู่ ตัวนี้
หาเงินตูบ่เห็นแล้วพี่พ่อ
เขียวอมทอมอยู่นะ
เออบอกว่าซื้อให้ลูก
เขียวอมทอมอยู่
สั้นแล้วของกิน เบิ่งเด้หันเงินขายข้าวหน้าปาก เอาไปให้แม่กับเอาเมื่อให้ลูกสาวแม่หนึ่ง พันหนึ่ง
พี่น้องกันนี่
เออ
เอาพานมาให้แน่
ลูกแล้วเราก็ตาย
อ่า
ตายได้สองปีแล้ว
ไอ้หน้าสายไอ้นั่นหน้าสาย
เขาบอกว่าลูกหลานเขายุบได้
จะได้กวนทำอะไรกันยากเอาไว้เนาะ
เออ เรื่องเป็นยาก
เด็กก็หอนแท้ ใหม่ล่ามหัวล่ามห้าว
มอดไฟแล้วโอ้โหเจ้าเผากันเผากันเจ้า
แล้วลูกมือ
เจ็บการยังมอดมอดไฟ
ไม่พ่อเขาแม่เป็นคนแม่ก็ถูกเลยพ่อ ปั่นปั่น เออไปผู้เด็กไม่ไปอากาศมันสิเป็นไปเขาขี่รถต่อไปเขาขี่รถอะไรลูก ให้ไอ้พาไป
เออเดี๋ยวเอาตรงเลยบัดใหญ่ออก
นี่ไม่ให้น้อง ได้ประมาณ ไอ้เขาบอกเออเบิ่งว่าเป็นเจ๊ เออ เออมาจาก
ผู้ลมพัดละได้ลมพัดละได้ เย็นแล้วเย็นแล้ว เย็นก็เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี่พ้นแล้ว
ยักษ์มาเพื่อมันมาบอกนี่
มื้อนี้เย็นก็เมื่อวานนี้มื้อนี้
โอ้ย หักซ้ำโอ้ย
ตัวไหน
นี่
ตอกบ่ อันขาดทำบ่
อืม นี่นี่
มาไอ้ไปล้างมือซะก่อนลูกไปล้างมือก่อนลูกไป เดี๋ยวมึงมาเหละ
เด้อ
ไปเอาบุรุษแม่นมงม่วงคนไปแล้ว เขา เออเคยได้แต่เขาให้สร้างที่นั้น
สร้างสี่พอบ่
ย่อย
สร้างสี่คนพอ
ห้า
ห้าพอ
ที่อยาก
โอ้ห้า
สร้างน่ะ
ห้าอันสี่อันพอมาสั่น ได้อันหนึ่งแล้ว ตัวนี้สิบสิบนิ้วตัวนี้ โอ้ตัวนั้นไม่ใช่ใหญ่กว่าตัวนี้นะ ตัวนั้นมันจะเป็นสิบเอ็ดตัวนี้สิบ
ใหญ่
สิบนิ้วตัวนี้
บ่ยากออกอะไรที่ว่าแต่มันหอมว่าแต่มันห่าง
อันนี้สิบนิ้วอันนี้คือสานเสร็จแล้วค่ะ
ใหญ่
พร้อมนอนค่ะ พร้อมนอน เอาไปแขวนใต้ต้นไม้ห่มเย็นๆค่ะ อันนี้คือสานปีนะคะ
มาไม่รู้ละพากันไปเลยน้อง
มีคนจองแล้วห้าคนมา
มา ตายทุกเลยยุ่งได้เกี่ยวมาดอก
สั่ง สั่งจองห้าคนแล้วเหลือสี่อันได้อันอันหนึ่งแล้ว เหลือสี่อันโอ้ทำงานขนาดเนาะ ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆทำงานขนาดเลย <laughs> แข็งแรงกว่าเก่า
มันตั้งก็ถาม หันขาหันสั่งหาขาหัน
โอ้สั่งหาอันค่ะ
เออขาก็สั่งหา พันปลายสองพันบ่
อันนี้แขนแล้วแขนปีแล้ว
พันปลายสองพันบ่สาวจ้อยเป็นบ้านสิบอัน
อันนี้ก็แขนนอนแล้วอันนี้ก็ดีแขนนอนแล้วอันนี้ก็ดี
มันสิสองพันสามพันสี่พันปลายเนี่ยไหนฉันดังมาหาร้อย
สิบเอ็ดใหญ่กว่าตัวนั้นเลยเนาะสิบเอ็ด
กระดาษนี่มาจะให้เขียวได้เป็นอย่างที่เอามาไว้แถวนี้มันหัวมันสิหลายเอ้า เสียบไว้เสียบไว้กินแล้วกินแล้วกินแล้วจะกินไปไปไปเออไปช็อตช็อต เด็กเด็กกินอะไรเด็ก มันกระดักแหลกไปหัน
เปลี่ยนข้างมานี่เปลี่ยนทางมานี่
เสียบตรงนี้
สานทางนี้ไปมันบ่
มันเสียบอยู่บ่ มันก็บ่ปีนหายจะไปบายตัวนี้จะไปบายมันสิช็อต
เจอบาท อย่าให้พระองค์ใหญ่เขา
ไม่ได้บ้านี่ พิจารณาบ้านี่ติ
สาดรถมา
ไปเอาไปเออเออเปล่าไม่ไง อืมเอากลงหัน
นี่บดพัดลมอยู่ไหม อ่าเอารถมาป่ะนี่เอารถไม้มาป่ะนี่
อ๋อไอ้มากันนั่งกัน
เอารถมาเลย มาพี่เตอร์มามาพัดลม
ผู้นั่งเบิ่งกะ หาวนอนละ <laughs> ผู้นั่งเบิ่งก็ดี ผู้ถ่ายคลิปก็ดีว่าหาวนอนแล้วล่ะ เอาซะก่อนติ
โอ้เก่งเพราะ
แข็ง สูงพอบ่
น้ำมัน
มันบ่ตะลุลงมานะ
มันหัว
อืม
ม่วงมีกี่บอกเจ้าม่วง ม่วงแก่ ไอ้กี่เขามาหาที่ ไม่รู้ว่าเขา ที่ใครเอารถไหนเจ้าบอก ให้ตำรวจให้เขา
โอ้ต้องอ้อแล้วเนาะคำว่าอ้อมันก็เข้าไว้เนาะ
ตัดผมให้
ว้าพริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้ว
นอนไอ้นอน
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้วครับ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้วครับหอมแดงกิโลละห้าสิบบาทกิโลละห้าสิบบาทเท่านั้นครับหอมแดง กระเทียมกับกิโลละหกสิบบาท เชิญเลยครับคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอาอยู่ด้านหน้าด้านในรถผมหอดจอดรถ
แล้วก็กินยาหมองที่เรา มากินเลยบอกของ
โอ้ยของพูดนี่เลย ยากอยู่ ว่าว่าบ่ได้
มาลูกตีเงินบ้านนี้เพื่อน เพื่อนเจอก็มีป่าเหรอ นี่อย่างนี้ ป่านะ มื่นไปอยู่กับประเด็นลูกตี ไปผู้ใดไปอัน คือโค้งอยู่เลย คือโม่ก็ไปเลย คือ แท็กซี่ไปไปไปบ่
มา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 
โค้งไป
มา
นี่เป็นสเกมนะ
ทอดเงินไว้แล้วไปเที่ยวแล้วลุงที่มือ
ตาบอดเลย
คิดว่าน้องคนที่เป็นตะกี้อยู่ของ เอาใส่เลยโอ้เหรอมัน มันอยู่คู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาใส่ถุงใส่ เอาถุงใส่แบบนี้ เก็บถุงใส่เออ
เออมาเบ็ดเอาน้ำแข็งนี่เอาลูกกูไหม น้ำแข็งมาแบบ เออมันเบิดแล้วมันเบิดแล้ว เราไม่กูบอกให้มึงละ
ดังเบิ่งอยู่กะหาวนอได้บัดนี้ อันนี้คือขั้นตอนการสานเปค่ะ สองอันสามอันนะขึ้นแล้วเสร็จไปแล้วนอนไปแล้ว เหลือสี่อันเนี่ยคนสร้างหาอันไม่ได้บริษัท
ไหมว่ะ
ไม่ได้พักผ่อนเลยผู้สาน <laughs> ขาห้าอันรถ
เดี๋ยวได้พักผ่อนนี้
ไปห้าอันบริษัทขากะ ขากะสั่ง ขากะขาไม้ เปกะเปไม้ เอาไม้ไผ่อันมาเอ็ดมันมีประโยชน์ ไม้ไผ่ ทำไม้ไผ่ให้มีประโยชน์ เราพร้อมแล้วเฮ้ยทั้งเราทั้งอันทั้งสาน มันบ่อ่อนมันบ่คักมันบ่เข้าไปบ่ได้ มันบ่แจบว่าซั่น
เงินสร้างนี่ผมบ่ได้ ได้อยู่
เอามีนะอันนี้นะ
ได้แค่นี้ก็พอแล้ว
บ่บ่ต้องใส่นะไอ้ถือเอาพี่พี่เวเอาครับพี่ใส่
เงินไปมา
มาเดี๋ยว
เบิด เรียกของของใช้ทั้งหลายแล้ว เออไว้ใช้ก่อน ไม่ได้จะเถื่อ
เอ๊ะ
ตัวอย่างไว้ ตัวอย่าง อันนี้หลังนี้ก็เป็นบ้านตัวอย่าง
มื้อนี้แล้วบ่
ฮะ
แล้วบ่มื้อนี้
เออแล้วเลย
โอ้แล้วซะมื้อนี้
วันละเดือนเนี่ยคำได้สาร
ถ้าได้สานหาติ เจ้าหัดเสร็จติมื้อนี้ติให้แล้ว
ไอ้กินหลายบ่ได้มันกินแห้งมันกินบ่ได้อันนั้นเพิ่นใหญ่แล้วอันนั้น
แช่น้ำบ่ ไปแช่น้ำให้มันอ่อนหน่อยติ
เจ้าง่วงไหมเตอเตอ ง่วง ลุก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  น่ะ เอาให้ตู้นะ โอ้สั่งเราเหรอ
เราสองมือพอได้เนาะ
อืม
เราตอก
เอามาให้ตู้รู้
เราตอกสองมือผ้าไม้อีก
ว่าไม่ให้ชื่อ
แล้วก็จังได้มาเอ็ดขั้นตอนนี้
ไม่
ขั้นตอนสานนี่มันจะได้มือเดียวแล้วมือเดียวว่าซั่น แล้วมือเดียวเลยขั้นตอนสาน
เอาแล้วไม่เอาอันนี้นำไปกินนี่นะเด้อ
ตัวนี้หันติวคักขนาดเนาะอ่อนๆอีก
อืม
วันนี้อันอัน ทางนั้นคือกันทางอันทางที่อันเฮาหยาออกเมื่อกี้นี่นะ มันก็อันเขียวเขียวมันก็อัน มันก็อันแก่นะไม้แก่
อันนี้มันบวแข็งนะตัวนี้อันนี้มันแข็ง
ไม้แก่มันจะเหนียวเลยเนาะ
อืม
จะกุ้มได้หลายปี
ไว้หยับต้อยๆอีน่ะ บ่มัก
เพราะว่าช่วงนี้ก็แดดหลายค่ะ อากาศร้อนหลาย ไปทางไกลบ่ได้ ทีนี้ก็พากันอยู่ห่มอยู่อัน เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละ การสานปี
นี่เราพวกคุณห้าปีนั่นเลยเหรอ
ก็เลยอันมาถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ สานปี อยู่ในห่มห่มม่วง ห่มม่วง
เออสองแล้วบางนั้นก็สองนี่ก็สอง
มันก็จะเย็นแน่ ไปทางนอกเนาะร้อนร้อนค่ะ อากาศร้อนมากร้อนตับแตกเลย
คนสอง
ร้อนจริงๆ
บางนั้นก็ที่
ถ้าแม่นว่าอันมีขาไปยามขาแช่น้ำเนาะ
เออ
อันนี้น้ำค่ะบ่มี
มันน้ำน้ำมันแห้งเบิดในห้วยก็ได้อยู่คลองก็แห้ง
น้ำแห้ง ขาก็แก้ขึ้นมาโคกละขึ้น
ไอ้ดิน
โถขาเอาขึ้นไว้โคกเบิด
โคกละ เอาขึ้นไว้โคกละ
น้ำแห้ง
น้ำแห้ง
ดูน้อย
ถ้าเป็นฝนตกมาจะหน่อยเอาขาลงก็ไปยามขาเลยเนาะ
อืม
ยามขากินปลา สานขา สานปี
ตอนแรก
มือแรง
ตอนแรกให้ปิ้งใต้ผมให้บอก
มือแรงตัดผมงามมืออื่นก็ไปเที่ยวเลย
ตัดผมว่ามา แรงปิ้งใต้ผม
จะให้เบิ่งไปค่ะ สานไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักค่ะ ทีนี้ก็เลยอันคลิปมันก็เลยอัน บ่ต่อนะ แบบเหนื่อยก็พัก ก็หยุดคลิปไว้
แล้วเดี๋ยวนี้
นี่จะสานต่อกะ
จะไป
ก็เปิดคลิปใหม่อีก สานไปเหนื่อยก็พัก
เขาบัวให้อยู่ตรงกลางทาง เขาแค่ไปแถว
สานไปแน่พักผ่อนไปแน่
โอ้ซื้อมือแล้วคุณตำรวจมาหาเป็นยังเป้ามา ให้สภาพสบายดี แล้วเดี๋ยว
จะสานตรงนี้ไปหาตรงกลางนะ สานสานตรงนี้ แล้วมาหาตรงกลางนี้ แล้วก็เปลี่ยนข้างอีกเปลี่ยนทางเอาตัวนั้นเอาทางนี้เอาทางนี้ขึ้นไป แล้วก็เอาอันเอาอันนี้
แม่นเขาพูดอย่าง
เอาตัวนี้ลงมา
อาจจะพื้นมันยังบ่เที่ยง
ตามตัวตัวตัว ต้องบอกเอาไปตามที่ดีเลย
ป้าแม่คือว่าสีมาฮักสั่นไปต่อหยังโหไปต่อหยัง เออไปต่อหยังมันจังฮัก เออเอาฟ้าฟันบ่ เออ ป้าผมกูตาเอา มันจะเลี้ยงไข่แท้หนู
มันมันบ่ดัง กินร้อนกันกินหัวน้ำดู
โอ้โอ้โอ้หัวตามแก้ว
ไปนั่งรถ
พาไปบ่คูบอนติหาบ่รู้เรื่องติ อ่านเด้อ่านบ่ได้บ่ บ่จักป้ายว่าบ้านไหน
ทางไหนไป
ลูกสงสารมันมีซี่ไปซี่เลย
หน้าพ่อโส ตรงไปเลย
และสอบบ่ได้ซี่สอบ
มันไม่ ไกล มันไม่ทางลงไปหน้าของเรื่อง
พ่อเพิ่นว่าเฮ็ดเหน้อย
โอ้ไอ้เขาเจ้าเอ็ดอันเลี้ยงนากบ
ไม่ไปใส่เลยแบบได้ ไปบ้านกัน
นาลูกหวกบ่
หลังพ่อโสบ้านกัน เออ
พ่อก็จะเอาเอามากินเพราะมันจังอันนั้นเนาะไผบ่ถึกนี่มันจะ โตก็จะคอมเมนต์คอมเมนต์ลูกหวกที่อันที่ ที่เลี้ยงนะบ่แม่นลูกหวกธรรมชาตินะเอามากินโลด พิษ คอมเมนต์ยุบๆ
จักสันกระเหจักต่อกระดู
หลาย
ต่อกระดู
ผู้ใดมีอัน
ท่านแล้ว
อันนั้นลพิษ
แก่ตาย
เลี้ยงอันกินลูกหวกที่มันเขาเจ้าเลี้ยง
โดนเท่าไหร่เนี่ย
กินลูกหวกตามทุ่งนาสิบ่เป็นหยังปลอดสารพิษ
บ่แล้วตายที่หันเนาะ
ไปว่าอยู่นะ
บางป่ามันก็ได้หลายเดือนก่อนแต่เก่าเนาะ
แข็ง
ก็จะปีใหม่แล้วเลย
แข็งแรง
ก็คือว่าโอ้ก่อนนะนะเห็นเนาะก่อนแก้วเห็นเนาะ
ตายบ่แม่น
ลุงวิแล้วมาหาพ่อโค เออ
อากาศเริ่มร้อนแล้วได้บัดนี้ เริ่มมีอาการละ
ตาแดง
เริ่มเหงื่อออกละ สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองโอ้ยร้อนแดดขนาดละ
ลูกเขียนภาษา
ช่วงนี้
เออสิบนาฬิกา
ลมก็พัดมาเป็นบางช่วง
นาฬิกายังสี่โมงแลง ไอ้อีสิไปปงมื้อนี้ลูกเขียนตายไปสิ
ตวัดไปตวัดมาก็ได้หลีกเอานี่
พ่อก็ว่าว่า
จักหน่อยส้นไม้แล้วตี <laughs> ตีคนถ่ายคลิปไปนี่
มันเป็นกับพ่อมาอยู่โอ้ยพ่อขับมันช่วงได้หลาย เนาะผู้ใดก็ได้
อันเรื่องว่าอยู่ว่านี่เงินออกดูไปได้เจ้าถือเรื่อง โอ้หาเรื่องเป็นหนี้ได้ยัง
ไอ้
หาเรื่องเป็นหนี้ได้เลย
ตัวนี้ซ้อนกัน เวลาต่อเงื่อนละซ้อนกัน
อันนี้นะป้า ที่บอกถือว่าบอกว่า ไปหนีได้ไปพอร้อยอะไรเขาก็บอกว่า แต่คิดไม่ซื้อค่ะบอกกินไม่ซื้อแต่คิด
โดนอะไร เอ้า ว่า
เดือนกว่าไหน
ว่า
เอาเอกสารเขา
สานไปเรื่อยๆติ
อืม
บ่ได้พักได้ติ
ไปเรื่อย
เออ สานไปเรื่อยๆเหนื่อย
แต่ว่าถ้าเขาที่
นึกว่าเหนื่อยก็พัก
ปลูกบ้านก็ได้นะแต่ว่าเขาจะให้เขา
พักกินข้าว พักกินข้าวแล้วก็มาสานต่อนะ
แล้วเขาจะว่า กู้ที่มาปลูกบ้านแต่ว่าเขาต้องมีแต่
กลับบ่บัดนี้
ว่า
กลับทางแล้วบัดนี้
ยังกินข้าวแล้ว
กลับทาง
ว่าไปไปไปทอดไข่ไว้
การมีหอน้ำเถื่อเดี๋ยววะ
กินทอดไข่บ่
ใครยังต้องใครปลูกไว้อยู่น่ะ
กลับทาง
ไปยังตก
มีแต่ใบนั่นแหละ
ต้องเลี้ยวอยู่ดี
ไปบอกเขาว่า เป็นช่วงไม่มาปลูก
ฮะ
มาเช็คเบื้องหลังเว็บ
จากดอกนี่
สาวเราก็ขึ้น
เราใส่อีกแล้วที่ให้มันอ่อนนะ
จะแก่แล้วเนาะ
ฮะ
จะแก่ลงมา
เพื่อปีนาไม่ใช่เลย
โอ้ยตั้งมาสิใหญ่แต่ก็ซ้ำสองนิ้วเป็ด
อันนี้ก็
เอาไปยังคือว่าน้ำของพ่อกินน้ำประปาด้วย
ขวาม ขวามทางขวามทางซะเปลี่ยนทาง
ปล่อย เขาเอาน้ำที่
เปลี่ยนทางมาเอ็ดทางนี้
น้ำประปาในสามันมีสาอยู่
แล้วก็สานไปหาเครื่องกลาง
สา ทำเงินนี่เลยสาทำเงินนี่โตเงินนี่ไหน
สาน สานไปทาง
เออ
ทางนี้มาหาเครื่องกลาง
จุกว่างั้นแหละ
เออซักกระมุมนั่น
แล้วก็สานทางนี้ไปหาเครื่องกลาง
น้ำน้ำเข้าออกหากันได้อยู่
ตรงกลาง
บัวแล้ว
แต่ที่ซึมมาได้ซึมใต้ดินเลยค่ะ
สานตรง
เหลือละเรื่องซื้อ
ตรงขอบ
เออซึมใต้ดินออกบ่ออกบ่อใต้ดินคนใดออกบ่อซึมเขา
ไปหาตรงกลาง
อย่างที่สาร
ส่วนคลิปนี้ก็อัน ให้ให้ชมแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่าจะมีคลิปต่อไปอีกค่ะ
ลุงสำลีได้เขาจักแล้ว
เพราะว่า เฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วงค่ะ
คนเขาบ่ได้เนียน
ช่วงนี้ก็หยุดพักผ่อนกายาก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า
เดี๋ยวคนกลับ
ตับตับตับ
สวัสดีจ้า
แต่เขายังโอ้